ครับทุกคน วันนี้ พบกันเช่นเคยครับกับร้านคอหมูย่างไฟลุก วันนี้เรามาขายที่ตรงที่เดิมครับ เดี๋ยวไปดูในร้านเรามีอะไรบ้างนะครับ ไปครับ ครับตอนนี้ก็บรรยากาศยาม ค่ำเย็นยามค่ำๆแรงๆครับ ที่ตรงข้ามตลาดชัชวาลครับผมตอนนี้รถติดไฟแดงเยอะเลย นี่เตาว่างครับยังไม่ได้ย่างครับ ไฟแดงๆนะครับ นี่มาดูเมนูของเราครับวันนี้ครับ มีเนื้อคอครับผม อันนี้ไส้ครับนูนหน้ากากครับผมแล้วก็มีข้าวเหนียว นี่ราคาตามป้ายเลยครับ นี่ก็จำหน่ายไปได้หลายชิ้นแล้วครับดูจากเขียงครับ รถก็ผ่านไปผ่านมาเยอะอยู่ครับ นี่เรายังไม่ได้ย่างนะครับ สินค้าเรายังเดี๋ยวไปดูในรังโฟมนะครับ มีอะไรมั่ง นี่ครับนี่เราก็พกน้ำมากินเองครับนี่ ห่อน้ำมากินเองครับเหมือนเช่นเคยครับ นี่ครับ นี่ไส้ กลับด้านล้างสะอาดอย่างดีครับไส้นี่ครับนี่ครับ ตอนนี้เป็นคอเนื้อคอครับ โอ้ไม่ค่อยเห็นครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นไงครับ หมักแล้วเรียบร้อยครับสูตรเด็ด ส่วนหน้ากากหมดไปแล้วครับยังไม่ได้สั่งมาเพิ่มครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ จะมีลูกค้ามาไหมครับในช่วงนี้ ดูนะครับ บรรยากาศยามเย็นครับ ผู้คนก็เดินผ่านไปผ่านมาครับก็ตามนี้ครับฝั่งโน้นก็ นี่ครับดูนี่ครับดูนี่ครับนี่คือรถไก่ย่างครับโอ้โหขายดีมากรถไก่ย่าง หมดไปแล้วครับ ส่วนตรงนี้ตรง เห็นไฟจ้าๆนี่คือตรงร้านยางนี่ร้านปลาเผาครับ นี่ส่วนร้านเราครับ นี่ สวยงามครับนี่แม่ค้าครับ กำลังนั่ง ทำบัญชีอยู่ครับ บรรยากาศ วันนี้ลม มีลมเย็นสบายดีครับลม ดูจากใบไม้ฝั่งโน้นครับเห็นไหมครับ เห็นใบไม้ไหมครับนี่ลมแรงอยู่ครับเมื่อนี้ นี่ครับ ใบไม้นี่ลมแรงครับนะครับ นี่โอ้ย ลมเย็นดีครับวันนี้ครับ อันนี้ ลูกค้าเงียบเลยครับ <laughs> ลูกค้ายังไม่ผ่านมานะครับ ยังนิ่งๆอยู่ โอ้ไปแล้วครับลูกค้าประจำครับนี่ครับเพื่อนบ้านครับ วันนี้น่าจะ ไปกินอย่างอื่นแล้ว รถนี้ใส่อะไรมาครับ เรื่องดู โอเคครับเดี๋ยวเราจะปิดคลิปไว้เท่านี้ครับฝากกดติดตามกด Subscribe กด ไลค์ด้วยนะครับขอบคุณครับโอ้ยก่อนจะปิดคลิปก็เจอผู้สาวพอดีครับ โอเคครับขอบคุณครับ